Nimo Shop ทุกสิ่งที่คุณต้องการใน Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่คลาสต่างๆใน เก้าสิบเก้า วัน และอาวุธเทพต่างๆใน Hunty Zombie อ๋อและยังมีบริการ gift game pass ใน map ต่างๆด้วยนะ gift ได้ทุก map ที่ gift ได้เลย กดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ และแล้วมันก็ถึงเวลาแล้วครับที่ผมเนี่ยจะมาเปิดกล่อง Limited Spooky Plant Chest นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับกล่องกล่องนี้นะครับ ก็เป็นกล่องเติมที่ถูกนำเข้ามาใหม่ในอัปเดตเลยนั่นเองนะฮะ ราคาเนี่ยคล้ายๆกับ Grow a Garden เป๊ะๆเลยนะครับ แต่ที่แตกต่างออกไปเนี่ยก็คือเจ้ากล่องกล่องนี้เป็นกล่องที่สายฟรีไม่สามารถหาได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้พวกต้นแบบ limited พวกนี้ก็ต้องเติมเอาอย่างเดียวนั่นเองนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้จัดมาแล้ว ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบ กล่องนะครับ ก็นั่นแหละก็ ยี่สิบ กล่องนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า หรือว่าเราจะได้ตัวที่มันติดสถานะนีออนหรือเปล่านะครับ ก็หวังไว้ว่าอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถึงแม้ว่าหลายๆคอมเมนต์เนี่ยจะบอกมาว่า
มันกาก damage มันไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ
คือผมก็หวังไว้ว่าถ้าเกิดว่าผมเปิดได้ตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเขา buff มาแบบเหมือนตัวของ Komodo Apple มันก็ดีมากๆนะครับ ก็ผมก็หวังหวังไว้ว่าเราจะได้พวกต้นยักษ์แล้วก็พวกที่ติดสถานงสถานะนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า damage มันดีขนาดไหน เออ ก็ดูจากคลิปคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ
โอเค
มาไม่ลองไม่รู้นะฮะ ก็ไม่เชื่อนะครับว่ามันจะกากหรือว่ามันจะยังไงนะครับ หรือในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะ buff มาให้เราเห็นก็ได้นะครับ เออ มาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเนี่ยขอเก็บเจ้าตัวของมังกรก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค เก็บมาแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยผมเนี่ยจะทำการเคลียร์สวนผมแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เคลียร์สวนอีกแล้วครับ <laughs> เออ มาเคลียร์ไปเลยครับ เรียบร้อยครับทุกคน เราได้ทำการเคลียร์สวนไปเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากล่องมันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าหน้าตาของกล่องเติมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เออ ได้กลิ่นความแบบความหอมความฉุยแบบได้กลิ่นเงินที่มันแบบว่าเข้ากระเป๋าแอดมินเลยนะ <laughs> เออ เพราะว่าเอาจริงๆไหมคือมันมันค่อนข้างที่จะราคาสูงมากๆนะครับ แล้วก็บวกกับเราต้องมาสุ่มด้วยว่าเราจะได้ต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ มันก็เลยแบบค่อนข้างเสี่ยงนิดนึงนะสำหรับกล่องกล่องนี้นะครับ
โอเค
อ่ะ มาครับทุกคนเรามาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้ตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ หรือว่าวันนี้เราจะเกลือนะครับ เราต้องมาดูไปพร้อมกันนะครับ แต่เอาจริงๆไหมเอ่อขอแค่ได้ต้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ขอแค่แบบว่าเอ่อยี่สิบ กล่องนี้มันไม่ออกเอ่ อแค่สองอันแรกเนี่ยแค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับมาเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะครับกล่องแรกครับปั๊บกล่องแรกได้เลยไหมล่ะอ่ะเอาเอายังไงได้เลยหรือเปล่าพับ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 นั่นแหละฮะ เฮ้ยมาถึงก็แบบ โอ้โหคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะทุกคน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเออก็นั่นแหละคือโอกาสที่เราจะได้ต้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะมากนะครับทุกคนเฮ้ยยังไง เฮ้ยทุกคนคือแบบ ดวงผมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะทุกคนอ่ะกล่องที่สามนะครับมาลุยกันต่อฮึบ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 
สวัสดีครับ
โอเคทำไมมันไม่ขยับไปอีกสักช่องหนึ่งคือโอ้ยเออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับก็ได้ต้นเอ่อองุ่นมาแล้วก็โอเคครับ คือเมื่อกี้นี้เอ่อสองฝั่งซ้ายขวานะครับต้น เก้าเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยทำไมมันถึงออกมาตรงกลางเป็นต้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษขอโทษ
เอออ่ะต่อครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะดวงเฮงดวงดีไหมแล้วโอ้โห ไปต่อเลยนะครับไม่ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราไปกันต่อฮึบฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ มันมีแค่สองต้นนี้จริงๆหรอ ผมจะบ้าตาย หวังว่ามันจะไม่ใช่แค่สองต้นนี้นะ ซ้ายขวาอีกแล้วโอ้ยทำไมมันเป็นทำไมมันเป็นอย่างนี้เออกล่องที่แปดมายังไงขอ อะไร เก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปต่อไปขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จงออกมาขอให้ผมได้ เจอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หน่อยก็ไม่ได้ขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หน่อยมากล่องที่สิบนะครับทุกคนกล่องที่สิบแล้วมาดูกันว่ากล่องที่สิบนี้เราจะออกมาเป็นต้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคก็นั่นแหละครับตามนั้นมาต่อครับ เราจะได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ แค่ต้นเดียวจริงๆหรอ เออโอ้ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยเมื่อกี้นี้นะครับเออเราไปกันไวๆเลยแล้วกันนะครับเออโอเคครับอ๋อ my god ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ โอ้แล้วคือเกมนี้มันไม่มีการันตีด้วยนะครับทุกคนก็เท่ากับว่าเราเปิดไปเนี่ยมันไม่มีการันตีว่าเราจะได้พวกต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือต้น เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ เพื่อทุกคนแล้วเราก็จะเปิดให้ดูนะฮะเหลือเพียงแค่หกกล่องเท่านั้นครับไปเราลุยเลย ผมว่าเอาจริงๆไหมถ้าคนมันจะได้อะยังไงมันก็ต้องได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนมันจะไม่ได้อะยังไงมันก็ไม่ได้นะครับไป มา มาหน่อยมาให้ลุ้นหน่อย อุ้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งต้นครับได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ สองต้นแล้วนะครับทุกคนถือว่าแจ๋วเลยนะครับแต่สิ่งที่ผมต้องการคือ ห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเมื่อกี้คือผมคือผมเพิ่งเห็นหน้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผ่านหน้านะจริงๆเมื่อกี้นี้ เออเออเฮ้ยเมื่อกี้ผ่านอีกแล้วครับเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันเข้าใกล้ เก้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วเอ้ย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 อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่ากล่องนี้กล่องนี้หรือเปล่า กล่องสุดท้ายครับทุกคนเรามาดูกันนะครับว่ากล่องสุดท้ายนี้เราจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเราได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ มาสามต้นแล้วนะครับมาลุยครับปั๊บ หนึ่งเปอร์ หนึ่งเปอร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป กล่องสุดท้ายว่าทุกคน นี่นี่มันต้องอย่างนี้ดิเออถึงแม้ว่าทุกคนจะบอกว่ามันกากหรือว่าอะไรยังไงก็ตามแต่ที่แน่ๆคือผมเปิดได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วครับทุกคนโอ้ยนึกว่ามันจะไม่ได้นะครับเออแต่แบบดวงเรามันก็ยังมีอยู่เอ้ย แจ๋วอ่ะเออนะครับนี่ครับและนี่เป็นเมล็ดของอ่าต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนค่อนข้างที่จะเอ่อเมล็ดมันค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับอืมแน่นอนแหละมันเป็นแบบ เป็นพืชเติมอ่ะถ้าจะให้มาแบบงองแงงเหมือนพืชแบบปกติทั่วไปแบบเนี่ยแบบอย่างนี้อะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้ป่ะมันเป็นต้นเติมเอออ่ะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเอ่อกดน้ำยาแม่มดแล้วก็จะทำการปลูกให้ดูเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าคืออย่าลืมนะครับว่าน้ำยาแม่มดเนี่ยมันดีมากนะสำหรับคนที่จะปลูกหาพวกต้นยักษ์ที่มันติดสถานะทั้งหลายทั้งแหล่นะครับเออแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเตรียมขึ้นมาก่อนนะครับปั๊บ แล้วก็เอากระแป๋งน้ำพรีเมียมมาด้วยนะครับวันนี้เราจะได้ต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยักษ์หรือเปล่าเราต้องมาดูกันนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยผมขอเรียงเอ่อไอ้ต้นที่ผมได้มาก่อนนะครับอ่าไอ้การ์ดสามสิบอันเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อมันชื่อต้นว่าอ๋ออ๋อมันเรียงกันเลยนะครับนี่อันนี้ก็เรียงกันมาได้เลยปั๊บโอเคแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นพัมกินอันนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะทำการปลูกแบบเรียงหน้ากระดานเลยนั่นเองนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากไอ้ต้นฟักทองแบบเอ่อที่เรามีทั้งหมดเก้าต้นก่อนนะครับคือได้มาเยอะมากนะครับมากินน้ำยาลงไปนะครับแล้วเราก็จะปลูกลงไปเลยแล้วกันนะครับปั๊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 บโอเคปลูกครบหมดแล้วนะครับเราจะรีบทำการวางกระแป๋งใส่กระแป๋งลงไปปั๊บปั๊บปั๊บต้นยักษ์ไหมล่ะเออขอแบบต้นยักษ์สักต้นหนึ่งผมว่าถ้าได้ต้นยักษ์แบบกับพวกพืชที่มันเป็นต้นเติมเนี่ยแค่นี้ผมว่าน่าก็คุ้มแล้วนะเออน่าจะคุ้มแล้วนะครับมายังไงดี ต้นยักษ์ไหม ไป รดยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ขอต้นยักษ์สักต้นหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นต้นที่กากที่สุดก็ตามครับใกล้โตแล้วครับ เราจะ อุ้ยอุ้ยติด ruby มาอันนึง ติดทองมาอันนึงครับเอ้ย เฮ้ย อุ้ยทุกคน damage มันก็เดี๋ยวผมถอดการ์ดก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเผื่อเราจะได้แบบว่าเห็น damage เต็มๆของมันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมใส่การ์ดเพิ่ม damage อยู่ เราก็เลยไม่ได้เห็นความแบบ damage เต็มๆมันนะครับ damage เต็มๆของต้นนี้นะครับอยู่ที่ พันห้า พันสองร้อย นะเอ้ยเดี๋ยวนะ น้อยที่สุดอยู่ที่ เก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็คือน่าจะน้ำหนัก หนึ่งกิโลนะสำหรับ เก้าร้อยสิบเอ็ด damage นี้เนี่ยเนาะเออ อ่าผมอยากเห็นเอฟเฟกต์การตีอ่ะคือ Brainrot คือพี่จะเดินแบบว่าเอ่อไม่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 โดนฟักทองเลยเหรอ <laughs> ฮะคือมันมันไม่มีใครเดินสามช่องนี้เลยเหรอฮัลโหล เอ่อแล้วน้ำยาคือมันเหลือแค่สามนาทีคือผมอยากเห็นเอฟเฟกต์การตีก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเดินแบบ มันเดินหนีเบมันมันเดินหนีพืชผมเหรอครับเนี่ยใช่ไหมทุกคน เออเอาตีครับ อ่ะอ๋อผมลืมเปิดเอฟเฟกต์อ่ะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมเนี่ยเก็บก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าน้ำยาผมจะหมดนะครับผมต้องเอ่อรีบปลูกนิดนึงนะครับทุกคน <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะต่อไปนะครับจะเป็นต้นองุ่นนะครับที่โดนอัปเกรดมานิดหน่อยนะครับรีบปลูกเลยตอนนี้มีทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับสำหรับต้นต้นนี้นะครับเราก็จะทำการรดน้ำลงไปเลยแล้วกันนะครับปั๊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 บเอาให้มันโตไวๆเลยนะครับต้นนี้ขอต้นยักษ์ได้ไหมเออคือแบบไม่ขออะไรเยอะขอต้นยักษ์สักหนึ่งต้นจะดีมากๆนะครับติดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ภาวนาว่ามันจะติดสักหนึ่งต้นนะครับยังไง ต้นยักษ์ของเรามาให้เราเห็นหน่อยได้หรือไม่โอ้ my god ไม่ติด buff อะไรเลยเออมีติด grow อันนึงนะครับทุกคนแล้วก็เออมีติด grow สองต้นนะครับแล้วที่เหลือก็ไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ damage ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเอ่อต่ำที่สุดน่าจะคือ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คือต่ำที่สุดแล้วนะครับเออก็อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นที่ต่ำที่สุดแล้วนะทุกคนอ่ะโอเคเก็บมาเลยครับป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 ับเก็บมา เก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดโอเคมาครับต้นถัดไปครับจะเป็นเจ้าต้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าตามันของมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะมีความแบบพิเศษนิดนึงตรงที่มันเป็นเอ่อสี่ชั้นนะครับเออเป็นแบบว่าผลสี่ชั้นนะมามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ผลยักษ์สักอันหรือเปล่านะครับลดลงไปเลยต้นนี้นะครับมีระยะเวลาการโตยี่สิบนาทีกันเลยทีเดียวนะครับไปลดไปครับ สกรูฟลาเวอร์ ไหนดูซิ ว่าหน้าตาเจ้าจะเป็นอย่างไร ขอต้นยักษ์ให้ผมได้หรือไม่สี่สิบวิครับโตมา โตมา โตมาเร็วเพิ่ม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 ผมไปดูร้านค้าแป๊บครับทุกคน เอ่อโอเคไม่มีอะไรขายนะครับเออรถถังผมมีเยอะละมายังไง ต้นยักษ์ไหมกำลังจะโตในอีก สามวิหนึ่งวิแล้วปึ๊บ โอ้ยมันไม่ติดอะไรเลยความยักษ์ความใหญ่ก็ไม่มีสถานะก็ไม่มีโอ้โห damage ที่น้อยที่สุดคือ สามพันหกร้อย นะครับแล้วเออเอฟเฟกต์การโจมตีมันค่อนข้างสวยเลยนะครับทุกคนเออก็สวยดีนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ในการโจมตีนะครับมาครับต่อมาครับก็จะเป็นต้นไฮไลท์ของเราแล้วในวันนี้นะครับนั่นก็คือต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับหวังไว้ว่าต้นนี้เนี่ยจะดวงดีๆได้น้ำหนักแบบสองกิโลสามกิโลหน่อยนะครับคือไม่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 ต้องแบบห้ากิโล up ก็ได้ขอเพียงแค่แบบสองโลสามโลแค่นี้พอนะครับไม่ต้องติดสถานะก็ได้ขอต้นใหญ่หน่อยแค่นั้นนะครับมาเราจะปลูกลงไปเลยปั๊บ เรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ต้นยักษ์กันหรือเปล่านะครับต้นนี้มีระยะเวลาในการโตสามสิบห้านาทีนะครับมาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมากดผิดครับเราต้องกดกระแป๋งพรีเมียมนะครับไป ผมก็จะลดไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับปั๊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 บแล้วผมเห็นเอ่อคลิปต่างชาตินะครับหรือว่าต่างประเทศเนี่ยเขาใช้เอ่ออะไรนะระเบิดน้ำแข็งป่ะทุกคนระเบิดน้ำแข็งนี่นี่เขาใช้ระเบิดน้ำแข็งนะครับในการปาก่อนที่มันจะโตนะครับเอ่อเดี๋ยวผมจะลองใช้ทริคต่างประเทศดูนะครับว่ามันใช้ได้กับเอ่อประเทศไทยหรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าใช้ได้นี่คือสูตรใหม่เลยนะครับแต่จริงๆไหมผมว่ามันเป็นแค่ความเชื่อนะครับอ่ะ ตอนนี้ก็ลดไปให้มันถึงสักประมาณวินาทีก่อนนะครับอ่ะประมาณประมาณสามสิบเอ๊ะไม่เอาดีกว่าเอ่อประมาณ สิบวิสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนเออผมจะลดไปจนถึงสิบวิสุดท้ายนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ลดมา ลดมาโอเคสิบวิสุดท้ายนะครับเราก็จะทำการปาน้ำแข็งปาน้ำแข็งปาน้ำแข็งโตให้หน่อยใหญ่ให้หน่อยโตและใหญ่ปั๊บยังไงโตอุ้ยนี่มันนี่มันใหญ่ป่ะวะทุกคนคือที่แน่ๆก็คือมันเหมือนแบบมันไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่เลยวะทุกคน เอ่อ damage นะครับหรือว่า ดี พี เอส นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย นะครับเดี๋ยวผมลองเก็บขึ้นมาดูให้เอ่อเดี๋ยวผมแบบเก็บเจ้าตัวพวกนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะลองเก็บเจ้าต้นนี้ให้ดูนะครับว่าเจ้าต้นนี้เนี่ย damage จริงๆมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับที่ไม่ใช่ ดี พี เอส นะครับโอเคเก็บมาเลยเอ่อ damage จริงๆของเจ้าต้นโอ้ ได้แบบหนึ่งกิโลด้วยครับคือโอ้คือคือผมขอสองกิโลสามกิโลมันให้หนึ่งกิโลผมมาครับเออก็ damage เต็มๆนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับแต่ cooldown ในการโจมตีเนี่ย หนึ่งจุดห้า วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ดี พี เอส มันก็เลยโดนลดหลั่งหรือว่าโดนหารไปนั่นเองนะฮะเออและนี่คือหน้าตาของต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็หวังไว้ว่าในอนาคตเขาจะ buff มานิดนึงเนาะเพราะว่า Damage ให้พูดกันตามตรงแล้วมันก็ไม่ได้แบบดีมากอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ผมได้น้ำหนักมากึ่มด้วยแหละ เออ อ่ะ โอเค ลองดูท่าทางในการโจมตีมันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ อ่า เป็นการปาเลเซอร์ออกไปเหรอ ไหน ปาเลเซอร์ ปุ๊บ นี่ เออ มัน มัน มันคือการปาเลเซอร์ออกไปนะครับทุกคน เอ่อ เอฟเฟกต์ในการโจมตีค่อนข้างที่จะ เอ่อ คล้ายๆกับต้นแบบต้น sunflower ป่ะ <laughs> คล้ายๆกับต้น เอ่อ ในร้านค้าป่ะ เอ่อ sunflower เนี่ย เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่ามันคล้ายหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเลยก็ ก็มีแบบ มัน มันก็สวยอะ เอาจริงๆมันสวยแหละ เออ ต้นมันสวยดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องลองเพิ่มเวลให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าถ้าผมเพิ่มเลเวลไปถึงเลเวลสิบแล้ว damage ของต้นต้นนี้จะดีขึ้นขนาดไหนนะ ผมขอเพิ่มลงไปเลยนะ ปั๊บ เอาให้ถึงเลเวลสิบเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ทุกคนครับ damage ของเลเวลสิบนะครับ หรือว่า ดี พี เอส ของมันเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กันเลยทีเดียวนะครับ ผมมองว่า เอ่อ ดี พี เอส มันก็ไม่แย่เลยนะครับ เออ เดี๋ยวผิดต้นครับ นี่ เออ ไม่แย่นะ เท่าที่ผมดูแล้วก็คือถ้ามันขึ้นเป็นเลเวลสิบเนี่ย ดี พี เอส มันก็จะดีมากเลยนะครับ ดี พี เอส มันก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ damage มันก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กันเลยทีเดียวนะครับ เฮ้ย ผมว่ามันก็ไม่แย่นะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกได้ต้นที่มันใหญ่กว่านี้และติดสถานะด้วยเนี่ย ผมคิดว่าต้นนี้มันก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ damage แรงมากนะ แต่คือผมอาจจะดวงไม่ดีด้วยตรงที่ผมแบบ เอ่อ เปิดได้น้ำหนักเพียงแค่หนึ่งกิโลด้วยไง เออ เออ แล้วก็สำหรับใครนะครับถามว่า อ่า candy หายังไงนะครับ หาด้วยการตี brainrot ที่มันมีสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ ที่มันมี candy โผล่ออกมาเนี่ย เออ ถ้าเราตีตายนะครับ candy มันก็จะบวกขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็อ่า brainrot พวกนี้มันจะสุ่มเกิดออกมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็คือเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเราจะหา candy ให้ได้เยอะเท่าผมเนี่ย ก็คือการ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ตี brainrot พวกนี้แหละเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับ เออ ก็นั่นแหละครับ ต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมจะหาเวลามาไลฟ์แล้วก็แจกพวกต้น limited พวกนี้ให้ทุกๆคนนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้แน่ๆ เอ่อ ดูจาก damage แล้วใครจะเอาไปแบบว่า เอ่อ ไป act ไปโชว์เท่โชว์อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกให้ในช่วงที่ผมไลฟ์แล้วกันนะครับ แต่ต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าแจกนะ ผมน่าจะเก็บไว้เผื่อเขา buff มาในอนาคตนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ก็ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย ใกล้จะ สองหมื่น ซับอยู่แล้วช่วยกันกดด้วยนะครับ